ch หลายคำออกเสียงคอควาย
Age
Ache
Architect
architect
Child
chaos
Stomach
stomach each other กับ one another แปลว่ากันและกันทั้งคู่ แต่ each other ใช้กันสองคน และ one another คือกันและกันแบบสามคนขึ้นไป อย่างเช่น we love each other แปลว่าเรารักกันสองคน แต่ถ้า we love one another เนี่ยอะไม่อยากจะกินภาพเลยอ่ะ รถใหญ่ยืนได้ให้เราใช้ on รถเล็กยืนไม่ได้ ให้เราใช้ in ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่เราสามารถยืนได้เดินได้ใช้ on ตัวอย่างเช่น บนเครื่องบิน
On the plane.
บนรถไฟ
On the train.
บนรถบัส
On the bus.
เก่งมาก แต่ถ้าเป็นรถเล็กยืนไม่ได้ แล้วก็เดินไม่ได้ใช้ in ตัวอย่างเช่น ในรถ
In car.
ในแท็กซี่
In taxi.
ตบมือสองคูณสองภาษาอังกฤษพูดว่า
Two U two ค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
สองคูณสองไงคะ
<laughs> คูณค่ะไม่ใช่คุณคำว่าคูณเนี่ยมีอยู่สองคำคือ multiply ภาษาบ้านๆใช้คำว่า time เติม s นะฮะ ตัวอย่างเช่นสองคูณสองคือ two times two is four เขาทำอะไรอ่ะ
He run in the morning outside always ค่ะ
He run in the morning outside always เธอจะเรียนแบบนี้ไม่ได้
ต้องเรียนยังไงคะ
นี่ค่ะ หนังสือ Grammar Go ของครูเดียวเนี่ยสอนว่าตรงนี้เห็นปะหน้านี้ เวลาวางเนี่ย he always runs very quickly outside in the morning คือ always ต้องอยู่หน้า verb very quickly เป็นบอกอาการ outside บอกสถานที่ in the morning ตบท้ายประโยคเป็นเวลาค่ะ สรุปคือ always ต้องขึ้นมาก่อนค่ะ ตามด้วยอาการสถานที่แล้วก็เวลา ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่า he run in the morning outside always ต้องพูดใหม่ว่า
He always run outside in the morning.
เก่งมากค่ะ แล้วจะไปเมื่อไหร่เนี่ย
I will go tonight ค่ะ
Two nights ที่แปลว่าสองคืนน่ะเหรอ
ไม่ใช่คืนนี้
<laughs> คำว่าคืนนี้ออกเสียงสั้นออกเสียงว่า tonight แต่ถ้าเป็น two nights แปลว่าสองคืน เสียงยาว Open the door
เปิดประตู
Clean the floor
เช็ดพื้น
Be careful
ระวัง ทำไมต้องมีบีด้วยคะ
อ้าวเปิดหนังสือสิ ประโยคคำสั่งถ้าเป็น adjective ต้องมี be นำหน้า อย่างเช่น be careful แปลว่าระวัง หรือว่า be kind to animals แปลว่าจงใจดีกับสัตว์ด้วยนะ แต่ open the door กับ clean the floor เนี่ย ไม่ใช่ adjective ไม่ต้องมี be ก็ได้จำไว้นะคะ ประโยคคำสั่งต้องขึ้นด้วย verb เท่านั้น open the door กับ clean the floor เป็น verb อยู่แล้ว แต่ careful ไม่ใช่ verb จึงต้องมี be ค่ะ
หมู่บ้าน
Village
ตำบล
sub-district
อำเภอ
district
จังหวัด
province
รัฐ
state
ภาค
region
ประเทศ
country
ทวีป
continent
โลก
the world ทั้งหมดนี้ใช้ in Hello
ฮัลโหล จอนอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
Can you connect me?
Can you connect me แปลว่าอะไรคะ
ต่อสายให้ฉันหน่อย
เธอคำว่าต่อสายอะเขาใช้คำว่า put through ค่ะ พูดซิ put through
Put through.
Can you put me through?
Can you put me through?
เอ อ เดี๋ยวต่อให้ Passive แปลว่าถูกทำ be บวกช่องสามไปตามเสมอ
ริวคะ
ฮะ
I want to fly international.
แปลว่าอะไรอ่ะ
อยากบินไปต่างประเทศไง
<laughs> คำว่าเดินทางไปต่างประเทศอะคือคำว่า oversea สามารถเติม s หรือไม่เติม s ก็ได้ ความหมายเดียวกัน
ต่างกันยังไงคะ
ง่ายๆค่ะ oversea เติม s จะตบท้ายประโยค oversee ไม่เติม s จะอยู่หน้าคำนาม